โอ้โห เออ อันนี้เต้นหรือหนังเอ็กอะ ว้า พอโอ้ไม่ถูเลย อันนี้ดูรายการหมีแพนด้าชาแนล เต็ม หน้าเหมือนปลาทอง อ้าว โอ้ ไปแล้วอาการหนักมากแล้ว โอ้โหมีกระตุกด้วย อ้าวหยุด
หยุดก่อนนะ
โอเค พี่บอยต้องเลือกแล้ว
หาคนข้างล่างดีกว่าผมไม่เห็นไงเมื่อกี้
ดี เอาคุณไม่เห็นเหรอโอ้ยทำไมคุณไม่มาข้างหน้าแทนล่ะ
ใช่ฮะ จะดีเหรอ
ไม่ดี เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดสินกันโดยคะแนนเสียงจากการโหวต
ครับผม
ถ้าชอบใจก็เคลื่อนรองเท้าแตะขึ้นมานะครับคนไหน แต่ส่วนใหญ่คงจะไม่พอใจคงจะเคลื่อนมาสองข้างเลยครับ
อ่ะ
คนแรก
ชื่ออะไรฮะ กิ๊กครับผม
ใครคิดว่าน้องกิ๊กสุดยอดขอเสียง ยืนอยู่ตรงนู้น